สวัสดีปีมะเมีย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีม้าค่ะ เดือนนี้ใส่เสื้อผ้าสีสดๆนะคะ ใส่สีสัญลักษณ์ของธาตุไฟไว้ดีค่ะ เพราะว่าเดือนนี้มันมีธาตุไม้ ไม้ร้าย ไม้คดีความ ประจำอยู่ที่ผังชะตาเกิด เดี๋ยวจะและช่วงกลางเดือน20 กว่าๆปลายเดือนต้นเดือนหน้าเนี่ยค่ะจะแรงมากนะ ฉะนั้นปีม้าต้องระวังคดีความขึ้นลงขึ้นศาล ทะเลาะเบาะแว้งกระทบใจคนใกล้ชิด กระทบใจได้ทุกเครือข่ายนะคะ ไม่จะเป็นที่บ้านที่ทำงาน ข้างถนนก็ได้นะ <laughs> ก็คือข้างถนนก็ระวังเรื่องรถนะคะ ค่ะ ก็พูดน้อยๆดีค่ะ พูดเยอะไม่ดี พูดเยอะเดี๋ยวเป็นเรื่อง แต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าพูดเยอะๆดีค่ะ นะคะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกับลูกกับเมียที่บ้านนะคะ ค่ะ เป็นหมายเลข ถ้าค้าขายดี ก็ใส่เสื้อผ้าตามที่บอกค่ะ แล้วก็นอนหันทิศ กลุ่มแกนตะวันตก ก็นอนทิศตะวันตกกับตกเฉียงเหนือเท่านั้น ส่วนกลุ่มแกนตะวันออกก็นอนทิศเหนือกับทิศตะวันออก แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ทราบว่าทิศมงคลตัวเองทิศอะไรเนี่ย ก็ลองหมุนหมุนเอียงหมอนไปนะคะ วิธีก็คือเอาเข็มทิศวัดที่ที่นอน ขึ้นบนที่นอน นั่งตรงที่ที่นอนนะคะ แล้ววัด ทิศที่ท่านอยากจะหมุนหัวไปเนี่ย อยู่ตรงไหนเอาหมอนวางเลยค่ะ ไม่ต้องกลับหัวเตียงนะคะ วิธีการง่ายๆเราหมุนตามดาวมงคลค่ะ ดาวมงคลไปตรงไหนเราก็หมุนไปนะคะ ดาวอัปมงคลเราไม่ต้องนอนไปหรอก ให้เราดวงดีเราก็สามารถจะติดขัดได้ค่ะ ก็ดวงไม่ได้แย่มากนะคะ ก็แค่ท่านที่ยังไม่ได้มีคดีความอะไรก็ระวังแล้วกันนะคะ เหมือนออนเลย ออนไม่ได้ระวังอะไรมากมาย เห็นว่าไม่ได้มีคดีความอะไรแล้วที่ตัวไม่ได้มีเลย โดนจับใบขับขี่เรือใบขับขี่ไปฮะโดนใบสั่งเลยอะ่ะเป็นคนที่เป๊ะ ขับรถเข้าหาตำรวจเฉยลืม <laughs> ค่ะ ก็เตือนกันนะคะ เลขนี้มาก็ควรจะระวังค่ะนะคะ ขอให้โชคดีอ้อเดี๋ยวกันนะ บางท่านอาจจะมีเรื่องเก่าๆนะ ก็จะขึ้นลงขึ้นศาลเดือนนี้ได้นะคะ บางท่านที่ยังไม่มีถ้าขับรถอยู่ก็น่าจะไปนั่งกินข้าวกินอะไรที่มัน เป็นศาลเป็นคุกเหรอ เป็นอะไรเรียกไม่ถูก ที่มันเขาไปขึ้นว่าความกันนั่นแหละ ไปหาข้าวแกงกินสักจานหนึ่งขับรถผ่านแวะเลย ศาลอยู่ตรงผ่าน แวะเลยค่ะ กินแก้เคล็ดเนาะเราจะได้ไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลกับเขา อันนี้วิธีการสำหรับพวกที่ขับรถนะ เหมือนขามันแหย่ไปในคุกข้างหนึ่งแล้วอะนะ ควรระวังมากๆนะคะ ท่านที่เกิดปีม้าที่ขับรถ อาชีพขับรถเราก็ระวังนะคะ เขาไม่ชนเราเราก็ชนเขา แล้วเรามีเลขอย่างเงี้ย มันทะเลาะรุนแรงเปล่าๆค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เรื่องการเงินก็ระวังด้วยมันมีเครียดก็อาจจะเครียดเรื่องการเงินนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะดวงดี ปีหน้าดีมากนะ ทนๆไปนะ ปีนี้เดี๋ยวก็ดีค่ะ ให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ให้โชคดีนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีสดๆนะ โชคดีค่ะ นอนตามทิศบอกใส่เสื้อผ้าสีนี้ โชคดีผ่านได้ค่ะ เฮงๆรวยๆ ปาฏิหาริย์ค่ะ สวัสดีค่ะ